สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ ตีก็อยู่หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ อีหยังนั่นน่ะ ตีเอาเศษเห็ดที่ตีตัดขาเนาะค่ะ ตีจะมาโรยแถวนี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าปีหน้าปีใดมันออกเนาะค่ะ โรยถิ่มไว้ค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้เป็นเห็ดตระกูลเดียวกับเห็ดสมองจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ จ้ะพี่น้องนะคะ รอยที่ตีโรยนะจ๊ะเนาะ ตีโรยถิ่มไว้ค่ะ ตัวตีพ้อเห็ดดำอยู่นี่ ตีก็จะเก็บขึ้นไปเลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวถ้ามันเปิงก่อนค่ะ ตีอาจจะพาพี่น้องเลาะป่าเห็ดดำนำจักหน่อยค่ะ อยู่แถวนี้เนาะ เอาคุมา ได้เอาคุมาถิ่มเห็ดก็ได้ใส่เห็ดกลับคืนไปค่ะ <laughs> ดีแท้ เดี๋ยวตีพาพี่น้องย่างเลาะแถวนี้นะคะ ป่าตรงนี้เนาะ นะคะ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน หญ้าหมด เตรียมมาถิ่มหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ พวกขาเห็ด พวกเศษเห็ดที่ตัดเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ มาถิ่มไว้ หากเกิดว่ามันออกมันขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เห็ดหนังไก่จ้ะ บ่เอานะพี่น้องเนาะ เบิ่งเห็ดเกือกไหม้ หลายคักค่ะ เบิ่งดู งามค่ะ โอ้ ต่อไปแถวนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของตีละจ้ะ ยามพ่อใหญ่บ่อยู่ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน ตีก็สิแวบมาแถวนี้ พอได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ สูงคักเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มันสั่น มันสั่น นี่เสียงรถเจ้าแล่นค่ะ ตีจะพาพี่น้องย่างเข้าป่าตรงข้ามดีกว่า ป่าน้ำบ่น่าจะมี ไปที่นู่นดีกว่าค่ะพี่น้องจ้ะ พามุดป่ามุดดงไปพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง ที่ห้อยยางยางไปพูนเด้อค่ะ ที่ยางเข้ามาได้เครื่องทางแล้วล่ะ แต่พอได้พอเฮ็ดอยู่ค่ะ มันสั้นมากจ้ะ อยากมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่ามันจะมีเห็ดบ่เนาะ โอ้ยเมื่อย พอทุกปีเราบ่เคยมาเก็บหรอกค่ะเห็ดดำตรงนี้เนาะ เบิ่งเบิ่ง ภาพอาจจะสั่นได้จ้ะเด้อ คนก็สั่นค่ะขาสั่นแล้ว โอ้ย ไหวบ่เนาะบัดเนาะ ถ้าบ่มีนี่โอ้ย เมื่อยฟรีเด้อค่ะ โอ้ ค่ะแป๊บนึงค่ะพี่น้องย่างก่อนค่ะ เมื่อยจ้ะพี่น้อง ที่พาสำรวจป่าค่ะมื้อนี้ เบิ่งดูแล้วค่ะ ลมพัดนะคะ ต้นไม้โค่นเมิดนะคะ ลมได้เลยค่ะลมพัดเพิ่นเนาะ ลมพัดเพิ่นค่ะ จะมีเห็ดบ่ดอกค่ะพี่น้องเอ้ยพายางมา ชมหลังบ้านหลัง ป่าหลังบ้าน พุ่นนะคะเห็นบ่หมู่บ้านตีเห็นบ่ ย่างเลาะแล้วบ่มีก็กลับตัว เดี๋ยวเลาะอีกก่อนค่ะ ก็เพิ่งว่าบ่มีค่ะ เอาพอได้ขึ้นไปอยู่พี่น้องเอ้ยตีลงแค่ข้างล่างค่ะ ขึ้นแล้วละขึ้นไปมาแล้วลงมาข้างล่างต่อ เอาสิซ่องเมืองแถวนี้ซะก่อน ถ้ามันบ่มีขอสิย่างขึ้นไปทางเทิงค่ะ ตรงนี้มันเป็นป่าบลูเบอร์รี่ พาพี่น้องชมบรรยากาศ <laughs> พามาเล่นมาหัวนะจ๊ะเนาะ ออกกำลังกายขาลากกับตีจ้ะ พี่น้องบ่ขาลากแล้วตีขาลากพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่มีเดี๋ยวค่ะข้างล่างนี่แล้วย่างไปเทิง เลาะเบิ่งจักหน่อยนะคะเนาะ พุ่นละข้างเทิงพุ่นละจ้ะ สภาพป่า หลังบ้านตี เป็นหุบเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง สั้นขึ้นไปเรื่อยๆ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 นี่ค่ะ ใส่โทรศัพท์มันก็จะบ่เห็นกว้างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใส่กล้องถ่ายมันจะเห็นป่า ค่อนข้างที่กว้าง แล้วก็ชัด เราจะเนาะ เอา ไปค่ะ เดินไปด้วยกันไหนๆแล้วก็ เดินมาไกลเติบแล้ว เดินไปพุ่นละพี่น้องเอ้ยของเทิงพุ่น สูงสูงพุ่น EP เนี่ยอาจจะเป็น EP พิเศษเด้อจ้ะเด้อ พาตะลุยป่า นี่ยังพี่น้อง เสาหิมแฮบหิมแฮบเลย ตกลงว่านางจะเจอเห็ดบ่น้อพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมีอีหยังจักอย่าง จักดอก ที่แรกพอเห็ด ดำกลุ่มนั่น ก็สิบ่ขึ้นมาเด้ค่ะ แต่พอเห็นแล้วคิดว่ามันสิมี ก็เลยขึ้นมาเบิ่ง ตัวหล่อกันตัวนี่ เอา ไปต่อจักหน่อยพี่น้อง พออยู่เด้อพออยู่เด้อ เนื้อสิว่าพอเห็ดพี่น้องเบิ่งกันล่ะค่ะเห็ดมันปู คุณนะ พออยู่จ้า <laughs> โอ้ เห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย กระทังแดง มีอยู่มีอยู่ ห่วย มาเซาแห้งแต่บัดนี้ มาหาเห็ดดำด้วยค่ะนี่ แต่เลี้ยวหาเห็ดดำบ่มีจักดอก ฮะ ต้องอยู่หมองได้หมองหนึงนี่แหละพี่น้องเอ้ย จังพอได้เห็นมันค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปจักหน่อยค่ะ มันปูอีกแล้ว พี่ค่ะ เห็ดมันปูล่าล่า เห็ดมันปูล่าล่า ไปจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปทางเทิงพุ่นละค่ะพูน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  แล้วติจะย่างไปเลาะไปถ่ายวิวทิวทัศน์พี่น้องเบื้องน้ำเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ไปยาวๆเด้อค่ะในการ เดินบ่แม่นการเก็บเห็ดเด้ การเดินขึ้นเขา อุ้ย ขาสั่นขาสั่น ค่ะพี่น้อง ภาพบรรยากาศ มุมสูง สูงคักสูงแน่ มึงดู เป็นหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะนั่น อุ้ยนี่พ่อพ่อพ่อ คันทะเลนพี่น้อง ฮะ คันทะเลน โอ้ พ่อคันทะเลนเสย ฮะ พอคนไปเล่นเซยเตยเว้ยพี่น้อง งามอยู่จ้ะบ่เสียบ่เน่า โอ้ย โอ้ยดุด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  ดุดแล้วงานนี่ดุดแล้ว เสียงเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังดังเป๊กเป๊กเป๊กอยู่แท้ คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาตัวนี่ นอกจากพี่น้องเนาะ บ่เสียเที่ยว ไม่เสียเที่ยวเลย ผมก็สิพาพี่น้องย่างปีนเขาอยู่จ้ะ ไปต่อเฮาหั่นนะพี่ ดอกนึงอยู่ข้างในน่ะเสียแล้วล่ะ ฮะ อุ๊ย นี่ค่ะ เห็ดมันปูพี่น้อง นี่ เห็นบ่ คลิปนี้สิได้จักนาทีเนาะ แต่ว่าบ่เห็นเห็ดดำ เห็ดดำบ่เห็นเลยค่ะ ทำไมเห็ดดำไม่มี พ่อใหญ่วะ เห็ดดำ ป่านนี้ก็หลายได้เพิ่นวะ บ่เห็นเนาะค่ะ มีแต่เห็ดมันปู บ่มีก็กลับนะคะเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นเห็ดดำหรอกจ้ะ หวาย เห็ดดำไหม มีอยู่สามดอกคนนี้ สามดอกอ้อยต่อย คุณนะคะ ตรงนี้มีอยู่แต่มันมุน เห็นบ่ นี่ หรือว่าฮอยไผมาเก็บแล้วนี่ เห็นบ่ หรือเป็นฮอยหยังกิน ฮะ คนสิย่างมาเก็บอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มันสูงมันสั้นปานนี้ มันสิเป็นอย่างอื่นกินมากกว่าค่ะ ไปจ้ะพี่น้อง กลับบ้านกันค่ะทีนี้ บ่มีหรอกค่ะ เห็ดดำ เห็ดเดิมนี่ กลับบ้านกันดีกว่าเฮา ได้แต่เห็ดมันปู เอาเจาะหนึ่ง มา พาพี่น้องมาย่างออกกำลังกายนะจ๊ะเนาะ ลงไปแล้วค่ะ ลงไปแล้ว อุ้ย นี่เห็ดดำพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะ เห็ดดำมีส่ำนี่นะคะ ส่ำนี่เองค่ะ เห็ดดำ โอ้ เพิ่นกำลังสิออกพี่น้อง เห็ดดำป่านี่ กำลังสิออก มึงดูล่ะ มันก็มีฮอยแนวอีหยังบุมากินพี่น้องเอ้ย อาจจะมีตัวกินนะคะ มีแนวมากินเพิ่นล่ะค่ะ อึ๊บ ไปจ้ะ กลับบ้านกันเฮา ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตี้พาพี่น้องย่างกลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วเห็ดเราไม่มีค่ะ ป่านี้เห็ดดำจ้า เฮาฮู้แล้วค่ะ ปีหน้าเฮาสิบ่มาอีก <laughs> เห็ดมันปูพอได้เก็บอยู่ค่ะ แต่ว่าเห็ดดำไม่มีจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ตี้ขอตัวบ๊ายบายก่อนเนาะค่ะเนาะ อุ๊ย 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 สวัสดีน้องเฮาสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย